เขาไอ้เนี่ย
ขีหนึ่ง
คุณเรายังไม่ได้ให้ตังค์คุณเลยอ่ะ
ขีสอง
คุณเลขอะไรอ่ะเออเออโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขีสาม ขีสี่
พี่ชายไปเล่นกันไหม ไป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 เล่นกับผมหนึ่งหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเพื่อนผมไป หมัดเปล่าปะ แบบถ้าหมัดเปล่าถ้าเล่นหมัดเปล่าชี้นิ้วก็ได้ ปะปะ มาหนึ่งหนึ่งแล้ว
กินข้าวอยู่ไอ้เหี้ย
ใครอะ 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 ฮัลโหล ใครอะ ที่อะไรเราห่วย sorry ใครนี่ใครนี่ใครนี่ว่าชื่อใครนี่ ใครนี่ใครนี่ว่าชื่อใครนี่ ใครอะใครอะใครอะ ใครอะใครอะ ใครนี่ เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งกันเหรอ ใช่ปะ หนึ่งหนึ่งกันเหรอทำไมอีกคนนึงไม่ตีไม่รู้เรื่องอ่ะขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่เล่นเล่นใหม่ไหม
เอาใหม่ไหมอ่ะเอาใหม่ไหมไม่ยุ่ง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไม่ต้องยุ่ง
ไอ้เชี่ย
เมื่อกี้พี่เขาไม่รู้
ข้าเถอะ
ปะปะ หลังโรงพยาบาลก็ได้หลังโรงพยาบาลก็ได้
ว่าเชีย หมัดเปล่าได้ไหม หมัดเปล่านะ
ไปเร็ว เราเราไปข้างบนตึกกันดีกว่าพี่ไปปะ เดี๋ยวเขารู้เขาไปฟ้องแฟนผมผมแฟนผมได้
มันหาจริงปะ น่าจะ
ไปนู่นเกียร์บอกจะต่อยเขาไปนู่น ต้องตามเกียร์ไป
เกียร์มัว
เอาเลยเอาเลย
เกียร์มัว เอาตรงไหนเนี่ย เกียร์มัว
Lucky Da Vinci I'ma fight that Got a A K beat I'ma fight back Got the A T K I'ma fight that กูก็พร้อมที่จะบวก Let me fight back ก็ได้หมดที่แยกเดียวเรียกมาเลยน้องไปเรียกลูกพี่มาใส่เดียว ก็ตรงตรงพวกแม่งเสี่ยวนั่นเลยสัตว์ใน A T K กูพร้อมเดียว Lucky Da Vinci แล้วถามมันอยู่ไหนก็ของจริงกูอยู่นี่
โอ้ยเฮียต่อยไม่ได้
Lucky Da Vinci บอกตรงๆเลยน้องว่าเมียน้องโดนหลอกซี่ ก็ได้หมดได้หม เอาตรงๆเลยสัตว์ในเรื่องเชี่ยกูรับจบ Hey ก็ได้หมดก็ได้หมดถ้ามึงไม่พอใจไอ้พวกเชี่ยกูรับจบ Hey กูสเก็ตใน A T K มันกูพุ่งจัดเด้งสั่นเหมือน N B A เอาไว้แล้วกู smoke แบบ everyday มันกูสวนกลับเด้งกลับจนทำมึงเซกูจะไฟพวกเชี่ยที่แม่งต้องการจะเพลและปืนก๊อกควยอะไรกูมีแต่ซ้อม A K
เฮ้ย มือกูโดน
อยาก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  พอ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 
กอดเมียชาวบ้าน
เอ้ยใครหนีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าดื้อได้ไหมเราอะ
เอ้ยอย่า ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาก็ถอยไปแล้วจ้ะ
sorry sorry sorry
กลัวตายปะวะลงตรงเนี้ย กูฮาจังเลย จะโดนกระทืบไหมเนี่ย ไปเลยเฮ้ย แน่แน่โคตรเนียนอ่ะ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ จะกระทืบกูมันจะกระทืบกูคนดู ไปดีกว่า แอปแอป แอป ไป
อะ เอ้ย อันหนึ่ง ไปไปไป
พาไปให้เพื่อนกระทืบดีวะเฮีย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่มาส่งครับ
Thank you ครับ
ใครอ่ะ จุนจุนอาเซฮายอาเปา
ขาย ไหมอะ
ดื้อดื้อ ดื้อนะดื้อ ดื้อดื้อไอ้พวกนี้ดื้อ ดื้อไอ้พวกนี้ดื้อไอ้พวกนี้ดื้อ
ห้าห้าเก้าเก้าค่ะ หกหนึ่ง
พวกนี้ดื้อ พวกนี้ดื้อพวกนี้ดื้อ
เจ๊ไปส่งที่ไหนที่เจ๊ไป ไปส่งได้มาถังหนึ่งแล้ว
พวกนี้ดื้อพวกนี้ดื้อไอ้พวกนี้ดื้อ
โอเค
ขีหนึ่ง
อืม
หัวแตกหนึ่ง ขีสอง
อืมโอเค
พวกนี้ดื้อพวกนี้ดื้อ
ไปเจ๊ปะ เจ๊จะขับเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ
มันไม่ขีเลยวะ
หนูยังไม่ได้ให้ตังค์เขาเนี่ย
ขีหนึ่ง
คุณเรายังไม่ได้ให้ตังค์คุณเลยอ่ะ
ขีสอง
คุณเลขอะไรอ่ะเออเออโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขีสาม
ใครอ่ะ ที่สามเลยเหรอ
ขีสี่
โคตรตึง ไอ้ที่สาม
ยากนิดนึง ยากนิดหน่อยยากนิดหน่อย
ลัคกี้วะนะ
ยากนิดหน่อย
นาย
ตัวตึง ยากนิดหน่อยตัวตึง ยากนิดนึง ขีสี่ โอ้ยเฮียเหลือสี่หมัดไอ้สัส เหลือสี่หมัด อืมขีสี่ เฮ้ยเฮียเหลือโอ้ยเฮียตายไอ้สัตว์เหลือตัวเดียว ไอ้เฮียเอ้ยเหลือตัวเดียวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เว้ยเอ้ยถ้าขี้หมดไหนสัตว์